รักหรือยัง
หวานเจี๊ยบ แม่แตงโม โชว์ช็อตเด็ด หอมแก้มหนุ่มกรรชัยกลางรายการ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับคุณแม่พนิดา หรือคุณแม่ของแตงโมที่ช่วงนี้กำลังมีดราม่ามีปัญหากับอดีตที่ปรึกษากฎหมาย จนถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวทนายความ โดยมีเรื่องเงินและหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ล่าสุดทางด้านรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรก็ได้เชิญตัวคุณแม่ และทนายเดชา ทนายความชื่อดังมาเปิดใจถึงดราม่าดังกล่าว แต่ซีนสุดท้ายของรายการก็มีช็อตหวานเกิดขึ้น โดยหนุ่มกรรชัยขอให้คุณแม่หอมแก้มเจ้าตัวหน่อย ทางด้านคุณแม่ก็จัดให้ตามคำขอ หอมแก้มฟอดใหญ่ เคลียร์ใจกันไปเลย ตอนนี้คุณแม่และหนุ่มกรรชัยดีกันแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าช็อตนี้ทำเอากรี๊ดกันลั่นสตูดิโอเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ